เป็นเกมครับ
สนุกเกอร์ขำๆสวัสดีครับ
ผมเปิดจังสี่ได้บ่นี่
วันนี้
ได้ได้ถือครับ
มีคู่เด็ดคู่ใหญ่มาให้ชมครับ
สวัสดีพ่อใหญ่
เสียตังค์
ผม
เอาอย่างนี้
เอาแล้ว
สำหรับ วันนี้คือ
เขาให้เปิดแล้วเนาะเฮ็ดจังไดล่ะ
มีมือเดินสายจากศรีขรภูมิครับป๋าเหลียง มาพบกับพี่เลิศไอติมครับผม
เปลี่ยนสองต่อมาเนาะเอาดิ
แยกกันหน่อย
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ ช่องสนุกเกอร์ขำๆด้วยครับ
แล้วยังเหรียญให้ลูกเงินเขาเนี่ย
เพื่อเป็น กำลังใจให้กับ
นี่เหรอนั่งเหรียญให้ลูกได้บอลนวดน้ำกัน
ช่อง ได้เติบโตไปครับผม
พ่อเมียลูกเลย ตอนนั้นเขาหน่อยๆเขาได้เงินมา
วันนี้เล่นกันที่
หมื่นกว่าบาทเรามาเหรียญแล้วเขาเบิดเรายืมเขาก็บ่ให้ไหม
แต้มละ 60ครับ ซ้อมไม้ซ้อมมือ
ธรรมดาแล้วเนาะ
ละวัด พี่เลิศไอติมไม่เคยเห็นมือ ป๋าเหลียงครับ
ตัวกูเห็ดตัวกูบ่ได้เห็ดเราเลย
แมตช์หน้าโอกาสหน้า ถ้าได้เล่นอาจจะ
อู้บ่เนี่ยเขาอาจ
ขึ้นแต้มละ100 200ได้ครับ
ไปเรียนเขาอาบทีหลังเลย
วันนี้มาชมมือ
ที่ตัวถึงไม่แน่
เดินสายกับมือรับแขกครับ
ไปหาตีเขาสันว่า
ทักทายก่อนครับป๋าเหลียง
ตีเขาสันว่า
เรียนสู่เขาอะไรก็ต้องไถกันแล้ว
ข่าวอยู่ดีครับ
นั่นบ้านเขากับตีร้านนี่น่ะ
โอ้ยมันสิไปยิง มันหลบมาสองคนละหานมาสองเนาะ
ก็เลยตัดสินใจเลยบ่
มีเลย
พูดคุยทักทายกันมาได้ครับให้กำลังใจกันมาได้
รายการแบบนี้
แม่นบ่
รักใครเชียร์ใคร ชอบใคร
ตัวยิงเขาอะไร3-1ทีหนึ่ง
เป็นกำลังใจกันเข้ามาครับ
ว่าเตยมันก็เรียนเร็วเสียเนาะ
ขนาดมันจิบอันนั้นมันเลยนะ
ยิบข้างเนี่ยแอนมายังเร็วเนี่ย
กันไปหนึ่งทีครับ
เสือก่ออีกคนนึงเรียนเร็วเนาะ
ดูชั้นเชิงกันอยู่ครับ
ตอนเรียนมือ
เฟรมแรก
ตอนเรียน
สงสัยเป็นมวย
กำลังดี
บูมวยบุญหรือเปล่าครับ
เมื่อตอนไหนต่อ
ตัวนี้
บางกว่าครับพี่เลิศ เปิดโอกาสให้ป๋าเหลียง
บ้านซักเนี่ย
ได้สู้ก่อน
56 นิ้วนะ
ไปอยู่ไสล่ะ
หายไปโอ้โห
ที่ฟังน่ะ
หลุมนี้แทงยากป๋าเหลียงแทง ง่ายเกินครับ แสดงว่าเป็นมือที่น่ากลัวมือหนึ่งครับสำหรับพี่เลิศไอติม ไม่ลงครับ ป๋าเหลียงมีหนึ่งครับ แต่ยัง ถือว่าอยู่ไม่ดีครับ พี่เลือดเอาคืนมั่งขาวไหม
โอ้ขาวเนี่ย
สกอตเจ้าครับ
ยังมึงมัวก็บ่รับเลย
อะไรอยู่เนี่ยว่ากูนั่งก็สอดเจียแล้วกูอยู่นวล
คู่นี้สูสีครับ
เรือดิ
ทอง
มูเนี่ยเกน้องเลย
หุ่นสูสี แต่มาดูที่ฝีไม้ลายมือกัน
มีพลังวะ
เลือกกันครับตรงนี้ ดีไม่ดี
ไม่หลุดจะได้หลุดจะออกนะ
น่าจะเห็นครับลูกนี้
ก็เลยยังหมักแค่ไม่เป็น
โอ้โห ลูกนี้เด็ดขาดมากครับ หัวโต๊ะท้ายโต๊ะ แทงได้อย่างนี้ก็ น่ากลัวครับ เยี่ยมครับ เบื้อนก็เนียน สมกับมือเดินสายครับ มือ ระดับนี้ โอ้โหเรียกพร้อมครับลงไปเลยไหม ทั้งแม่นทั้งกันดี2 เม็ดครับป๋าเหลียง ขาวโอ้โหหนานิดนึงครับ ป๋าเหลียงมี2โอ้โหนิดเดียว แสดงว่าเปิดโอกาสให้ไม่ได้ครับ ความแม่น พี่เลือดเอาไงเยี่ยมโอ้โห พี่เลือดก็ไม่ธรรมดาครับ สมกับมือรับแขก เหลือหนึ่ง หนาไปพี่เลิศ อยู่ยังไง อยู่อย่างนี้ถือว่าอยู่ดีครับ กันดีครับป๋าเหลียง
มันคือว่ามันจะรอดช่องแล้วกาว่ามันเตะผลแล้วยิงแห้ง
หนาไปพี่เลิศ
เอาละมาสามเนาะ
อ้าวหนาไปไม่ว่าครับ ขาวเปลี่ยน น่ากลัวครับลูกนี้ เปลี่ยนแล้วจ่อให้ สี ลูกลอยๆครับ อันตรายมาแล้วพี่เลิศ 5ตัวก็สุดยอดครับ6สงสัยวันนี้พี่เลิศจะถูกของแล้วครับ ถ้าแทงอย่างนี้ ตัวถึงตูดถึงตูดขนาดนี้7เดินทิ่มเดินแทงแล้วครับ8ขาวไม่ธรรมชาติครับ หนาครับลูกนี้ ไม่ได้ตั้งใจเอาลงครับลูกนี้ตั้งใจกัน สงสัย กลัวพี่เลิศ ไม่กล้าเล่นครับ
ยิงไปหกไหม
มาเลี้ยง8ครับ
เฮ้ยโรแมนเลย
ดูการเดินขาวก็ น่าจะ รู้ครับ ลูกเมื่อกี้ตั้งใจแทงออก โอ้โห สายตา
เราเป็นแปดเราเปลี่ยนดิ
วันนี้มาดูพี่เลิศ จะรับแขก หรือว่ารับแข้งครับ
หัว
สนุกครับ
<coughs> มาเข้าสนุกอีก ดูการแก้สนุกก็รู้ครับ ถ้าแก้สองชิงก็น่าจะเป็นมือ โอ้โห ผิดครับลูกนี้
นี่มีอีกที่ป่ะ
ก็เหลือ7
มีเนาะ เหลือเจ็ด
พี่เลือดเอาไง อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง หนานิดนึง
เอาทับเขา
จะว่ากันอยู่ครับ
เอาหาบ่ มีบ่
สนุกลูกนี้
เจ็ดเลยครับ เจ็ดเก้าบาทเลย
7 แต้ม เข้าสนุกลูกนี้ น่ากลัวนะ ผิดครับโอ้โห ผิดเยอะ8ครับป๋าเหลียง
เออ เฮ้ย
ไม่เอา
แข่งกันก่อนก็ดี
ป๋าเลี้ยงมี8พี่เลือดจังหวะนี้หมดไหม สวยครับ7หนาไปพี่เลิศลูกนี้ไม่เอาโหโห ป๋าเหลียงมี7หนาไปครับ เกมแรกๆยัง มือไม้กันยังไม่อ่อนครับ ยังกล้ากลัวๆกันอยู่ โอ้โหไม่เขี่ยดำ7แล้ว6เล่นเลยเลยพี่เลิศโอ้โห เยี่ยมครับ6เหลือ5 5เหลือ4โอ้โห สุดจัดครับ3ลูก ปิดแมตช์ได้สวยๆไหม นิดเดียวครับฟุกเอา
เหลือสี่แล้ว
ป๋าเหลียงมี4ครับ เกือบปิดแมตช์ได้สวย กันครับ2กุ๊กแล้วพี่เลิศ สูสีครับ ดูแล้วสูสี คู่นี้ เป็นคู่ที่น่าชมคู่หนึ่ง พี่เลิศไอติมเหมือนยัง ไม่สางครับ มาหน้าบ้านให้ป๋าเลี้ยงครับ โทรศัพท์มา